แม่แรงเก่าญี่ปุ่นขนาด 2 ตันนะครับ เป็นแบบเข้นะ โยก 2 ตัน ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ ใช้งานได้นะครับ มีทั้งหมด 5 ตัวนะฮะ จะปริงหลุด ปิดไม่แน่น ใช้งานได้นะครับ 2 ตัน มี 5 ตัว ท่านใดสนใจโทรเข้าไปสอบถามได้ที่ Tractor Backhoe นะฮะ 0816221299 2 ตันเต็มนะครับ ถ้าเป็นของญี่ปุ่นแล้วชัวร์ๆเลย ยกได้ 2 ตัน ตัวนี้สปริงหลุดมา ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ใช้ได้นะฮะ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้ครับ 0816221299 นะครับ